วันนี้จะมารีวิวกระดาษโน้ตนี่ เป็นกระดาษโน้ตที่เราขายนะคะ ราคาแผ่นละหนึ่งบาททุกลายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นปึกนะคะ มันแล้วแต่ลายเนาะ ก็ให้แคปหน้าจอมานะคะ เพราะว่ามันมีแบบปึกหนึ่งมีสองร้อยแผ่น ปึกหนึ่งมีห้าสิบแผ่น ปึกหนึ่งมีสามสิบห้าแผ่นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มดูเป็นแบบนี้กันก่อนนะคะ นี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะเรียงแบบช้าๆให้เห็นลายนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอมาเลยเนาะ นี่นะคะ คือมันเยอะมาก แบบนี้มีแบบสามอันนะคะ เลือกลายได้นะ ก็มีแบบนี้ แบบนี้ พวกนี้เป็นแบบแผ่นใหญ่เนาะ โอเคค่ะ ก็กระดาษโน้ตที่ขายราคาแผ่นละหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ชื่อคลิปนะ บ๊ายบาย